คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คในช่วงสองตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์สำหรับวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลต่างประเทศครับก็ได้กลับมาสู่ในเลกที่สองครับอย่างฟุตบอลเอเชียฟุตบอลไทยครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเนี่ยถือว่าอัดแน่นเช่นกันเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบบ่ายรอบเย็นนะครับจะมีฟุตบอลออสเตรเลียฟุตบอลลีกอินโดฟุตบอลลีกมาเลเซียหรือฟุตบอลไทยลีกครับให้เราได้ติดตามและช่วงดึกครับก็ยังมีรายการฟุตบอลยุโรปอย่างถ้วย เอฟ เอ ครับลงทำการแข่งขันและศึกบุนเดสลีกาเยอรมันพร้อมลีกรองต่างๆอีกมากมายครับใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเอเชียครับทุกคนก็รู้มือดีอยู่แล้วครับว่าเรื่องฟุตบอลเอเชียเรื่องฟุตบอลอาเซียนยังไงก็ต้องไว้ใจแจ็คบอลเลยครับก็สามารถกดมาได้ครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์กันได้เลยครับหรืออีกช่องทางครับแอดไลน์ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับเดี๋ยววันนี้ก่อนจะฟังสองตัวชัวร์หน้าช่องครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางของบอลเดย์ครับเพื่อไม่พลาดการติดตามบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ครับเราจะเปลี่ยนบรรยากาศครับมาลุยในฟุตบอลรอบเย็นครับในศึกฟุตบอลไทยลีกในเลกที่สองครับเป็นคู่ระหว่างอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับต้องบอกว่าผลงานในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกครับผลงานเนี่ยถือว่ายังไม่ได้มาตรฐานสักเท่าไหร่ครับเป็นทีมที่อยู่กลางตารางออกไปท้ายส่วนทีมเยือนจ่าฝูงบุรีรัมย์ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับปีนี้ถือว่าผลงานโดดเด่นเหลือเกินครับเพราะว่าปีนี้นะครับในเลกที่หนึ่งครับสามารถเก็บคะแนนได้มากที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งในรายการฟุตบอลไทยลีกมาเลยครับแต่เท่านั้นยังไม่พอครับถึงแม้ว่าทำสถิติที่ดีแบบนี้แต่ในเลกที่สองครับทัพบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นต่างชาติหลายรายผู้เล่นต่างชาติครับที่เล่นไม่ผ่านในไทยลีกหนึ่งครับได้มีการปลดออกไปครับยกเลิกสัญญาและเซ็นผู้เล่นที่มีคุณภาพระดับยุโรปครับเข้ามาสู่ทีมในเลกที่สองครับทำให้มาตรฐานในเลกที่สองของบุรีรัมย์ครับต้องดีกว่าลีกที่หนึ่งอย่างแน่นอนครับส่วนอุทัยธานี เอฟ ซี ครับผลงานนะครับต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยสามารถเก็บชนะได้ถึงสามเกมแต่ยามเจอกับบุรีรัมย์มาสิบนัดหลังสุดเนี่ยไม่เคยเอาชนะบุรีรัมย์ได้แม้แต่ครั้งเดียวและวันนี้เงื่อนไขของบุรีรัมย์ครับขอเพียงชนะหนึ่งประตูก็ได้ชูกำปั้นแล้วครับนัดที่ผ่านมาของบุรีรัมย์ครับพลาดท่านะครับโดนพีทีประจวบนะครับตีเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งช่วงท้ายเกมทำให้วันนี้นะครับบุรีรัมย์ครับหวังจะล้างอายในนัดที่ผ่านมาจะต้องเก็บสามคะแนนอย่างแน่นอนและทีมอย่างบุรีรัมย์ทุกคนก็รู้ดีนะครับว่าไม่ค่อยสะดุดติดต่อกันหลายนัดอยู่แล้ววันนี้ครับยังไงบุรีรัมย์ก็ต้องการหวังสามคะแนนอย่างแน่นอนครับแค่ชนะหนึ่งประตูก็ได้ชูกำปั้นขอเลือกเชียร์ไปที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันได้เลยครับส่วนคู่ที่สองนะครับในศึกฟุตบอลยุโรปในรายการถ้วยฟุตบอล เอฟ เอ ครับขอเลือกไปที่ฟุตบอล เอฟ เอ ครับคู่ระหว่างเร็กแฮมเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เร็กแฮมนะครับเป็นทีมจากเวทีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษส่วน นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกผลงานทั้งสองนัดก็ต้องยอมรับว่านอตติงแฮมฟอเรสต์อาจจะดีกว่าในชื่อชั้นครับแต่ถ้าฟอร์มคาเล่นเล็กแฮมครับมาดีเกินปีนี้สี่นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยส่วนฟอเรสต์นะครับเพิ่งชนะล่าสุดเพียงนัดเดียวแต่วันนี้ครับผมเชื่อว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะทิ้งโปรแกรม เอฟ เอ คัพออกไปครับเพื่อให้โปรแกรมเนี่ยไม่มากเท่าไหร่แล้วเอาทีมของตัวเองครับไปลุ้นหนีตกชั้นดีกว่าครับในเวลา เก้าสิบนาทีผมเชื่อว่าเล็กแฮมจะไม่แพ้อย่างแน่นอนและมีโอกาสลุ้นเบียดชนะด้วยครับขอเลือกเชียร์ที่เล็กแฮมกันเลยสองตัวชัวร์น่าชอบเลยครับขอเลือกเชียร์ที่เล็กแฮมและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะสร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลเดย์แน่นอนและใครอยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ครับไม่ว่าเป็นฟุตบอลรอบเย็นฟุตบอลรอบดึกครับรับโครงการฉบับเต็มก็ปัดมาได้ครับที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลเดย์หรือในช่องทางแอปไลน์ แอท เอฟ พี หนึ่งเก้า ครับจะไม่ทำให้ เอฟ ซี ต้องผิดหวังกันเช่นเคยครับให้ทุกบกจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไร